แม่ล่างกะสิ ขอเพิ่นเนาะค่ะ ขอเพิ่นเมื่อคืนแล้วเนาะค่ะ เพิ่นว่า
ครับ
แม่ล่างกูไปเบิ่งมาแล้วเพิ่นว่าเนาะค่ะ เลขตัวที่มันหมุนอยู่หั่นน่ะมันหยุดแล้วเด้อแม่ล่างเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ แม่ล่างเลยว่าปู่
อืม
ถ้าพอปู่ไปเบิ่งมาแล้วมันแม่นแท้แน่นอนบ่เพิ่นว่า มันแม่นแท้แน่นอนล่ะ พอปู่ไปเบิ่งมาแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ ตัวเลขเด้อค่ะ ตัวเลขสำหรับเมื่อคืนเนาะค่ะ แม่ล่าง ได้ถามพ่อปู่มุจลินเนาะค่ะ หรือว่าแม่ตะเคียนทองเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นไปเบิ่งตรงที่เขา สิออกฉลากหรือว่าเขาหมุนอยู่หันเพิ่นว่าเนาะค่ะ
อืม
ก็เป็นตัวเลขเด้อค่ะ เป็นตัวเลข734
734
ค่ะ
734
734แม่นค่ะ
ครับผม
เพิ่นบอกว่าเลขที่แม่ล่างไปทำพิธี ข้าวก่อนเนาะค่ะ ของงวดก่อนเนาะค่ะ เพิ่นว่าตัวนั้นเป็นตัวรองเด้อแม่ล่าง เพิ่นว่าจังซี่เด้อค่ะ
อืม
ตัวเลขก็คือเป็น315เด้อค่ะ
ตัวรอง
ค่ะ
315คือตัวรอง
3 แม่นค่ะ
ครับ
315เป็นตัวรองค่ะ
ครับ
แต่ตัวที่ว่า เมื่อคืนเนาะค่ะโค้งสุดท้ายของ แม่ล่างหรือว่าพ่อปู่มุจลินนคราชเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นไปเบิ่งมาแล้ว
ครับ
ก็คือเป็นตัวเลขเนาะค่ะ734เนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็เลยบอกแม่ล่างว่าแม่ล่างให้เบิ่งเบิ่ง
ครับ
อยู่หางพญานาค
อืม
ให้เบิ่งเด้อเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ แม่ล่างเห็นค่ะ
ครับ
แม่ล่างเห็นเป็นอีกตัวเด้อค่ะ ตัวแดงปึ๊ดเลย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะบ่แน่เด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นอยากจะได้ศาลของเพิ่นเด้อค่ะ FC ทุกๆ เป็น03
03
ที่ไหนๆก็
ค่ะ
เลขอะไรนะคะ
ตัวเลข
03
เป็น03เด้อค่ะ เพิ่นว่า
03
ให้ที่ล่างเบิ่งหางของเพิ่นเด้อค่ะ เป็นพญานาคเด้อค่ะ เป็นพญานาค
03
เพิ่นเอาหางของเพิ่นค่ะ เพิ่นเอาหางของเพิ่นสะบัดมาให้แม่ล่างเบิ่งเนาะค่ะ
03
03
อีกหางหนึ่งเนาะค่ะ ตัวแดงปึ๊ดเลยค่ะ03
03
03 ครับผม
03
แล้วก็อีกข้างหนึ่งเป็นเลข0แต่ว่าแม่ล่างเห็นว่าค่ะ แต่ว่าแม่ล่างคิดว่าคล้ายๆคือเป็นเลข8ค่ะ
ครับ
อันนี้ค่ะอีกตัวหนึ่งแม่ล่างเห็นไม่ค่อยค่ะ แต่ว่าตัวที่ชัดมากที่สุดก็คือตัวแดงเลยก็คือ03ค่ะ FC ค่ะ
ค่ะค่ะ
03
สรุปตัวเลขของแม่ล่างนี่คือ315
ค่ะ
734
ค่ะ
29แล้วก็
29บ่มีเด้อค่ะ
29ที่ว่าไปเฮ็ดอีหยังวันที่29อ่ะ เอาไหวบ่
วันที่ซื้อ29วันที่
วันที่
อันนี้ก็คือพ่อปู่เพิ่นมาบอกแม่ล่างไหมคะว่าให้ไปทำพิธีเนาะค่ะ
ครับวันที่ 29
ว่าให้ไปทำพิธีของวันที่29เนาะค่ะ เพิ่นมาเนาะ อันแล้วแต่อัน FC นะคะแล้วแต่เพิ่นสิว่างเนาะค่ะแล้วแต่เพิ่นสิลงทุนเนาะแม่ล่างก็บ่ว่าจังไดเนาะเพราะว่าแม่ล่างก็เอาตามเพิ่นบอกค่ะเนาะ
แล้วแต่
และ เนาะค่ะเพิ่นให้ เป็นเลขสองตัวเนาะค่ะก็คือเป็น51กับ52ด้วยค่ะ
ฮะ
ค่ะ
51กับ52
เลขสองโต้
งวดที่
เลขสองตัว51กับ 52
ครั้งแรกคุณบอกครั้งแรก
ค่ะ
ครั้งแรกที่พ่อปู่
51 52
ค่ะ
พ่อปู่มุจลินนะคะเมื่อคืนเนาะฟังดีๆเด้อค่ะ FC แม่ล่างไปทำพิธีเนาะค่ะ พ่อปู่เพิ่นให้เนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นไปเบิ่งมาแล้วเนาะค่ะเพิ่นว่าตัวเลขมันนิ่งแล้วเด้อแม่ล่างเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ ตัวเลขก็คือ 734
อ่ะ
ค่ะ 734เนาะ แล้วก็แม่ล่างไปเห็นอยู่พญานาคเนาะค่ะ ของพ่อปู่มุจลินเนาะค่ะก่อนเพิ่นสิไปเพิ่นบอกให้แม่ล่างว่าแม่ล่างเบิ่งดีๆเด้อเบิ่งหางของปู่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับ
แม่ล่างกะพ่อเพิ่นเอาหางของเพิ่นแม่ค่ะสะบัดมาเนาะแม่ล่างก็เห็นเป็นตัวเลขแดงจึ่งครึ่งเลยค่ะ ก็คือ 03ค่ะ FC ค่ะ เป็นตัวเลข 03
03ตัวแดงจึ่งครึ่ง
แม่นค่ะ
แล้ว51 52
แล้วก็อีกข้างหนึ่ง แล้วก็อีกข้างหนึ่งเป็นเลข 0แต่ว่าเหมือนคล้ายๆเป็นเลข 8แต่ว่าแม่ล่างมองไม่ค่อยชัดค่ะ ว่าจะใช่เลข 8หรือเปล่า แต่ว่าเลข 03นี่ก็คือแม่ล่างเห็นชัดเลยค่ะ เห็นชัดเลย
ค่ะ
สำหรับตัวเลขเนาะค่ะ 03ค่ะ
ครับแม่ล่าง
แล้ว51 52
อะไรครับที่51 52
51 52ก็คือว่าแม่ตะเคียนทองแล้วค่ะ ที่แม่ล่างไปทำพิธีครั้งแรกเนาะค่ะ ก็คือครั้งแรกของงวดที่ 2เนาะค่ะที่ว่าทางช่องของบ่าวซักเนาะค่ะที่เพิ่นมาถ่ายทำแม่ล่างค่ะ
เพิ่นได้51 52เนาะ
แม่ค่ะก็เป็น 315เนาะค่ะ แล้วก็แม่ตะ
315ครับผม
ค่ะ แม่ตะเคียนก็ให้เป็น51กับ52ค่ะ
ครับผมอ่ะ 315 51 52แล้วก็เลขที่ว่าอันนั้นเน้นๆก็คือว่ามีเลข734แล้วก็เลขหางพญานาคคือ03เนาะแม่ล่างเนาะ
ค่ะให้ตัดเลขน้ำในไข่ FC เลขภายใน3ตัวค่ะ
ครับ
ภายใน 3ตัวมาขึ้นที่แม่ล่างไปทำพิธีเด้อค่ะ FC 73 74 เด้อค่ะ แล้วก็ 34 เด้อค่ะ ให้หมุนเล่นค่ะ ภายในเลขสามตัวค่ะ
อ๋อ ให้หมุนเล่นเอา
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ อ่ะ เดี๋ยวสิโซ่ตัวเลขให้เบิ่งเนาะ ว่าทีนี้เนาะ แม่ล่างเนาะ นี่เด้อ สิเขียนไว้เนาะ เดี๋ยวโซ่ให้เบิ่ง ค่ะ เอฟซีได้เบิ่งก่อน เห็นบ่ครับ
ค่ะ ค่ะ ปู่หลวงอุดม หรือว่าพ่อปู่มุจลินนะคะ ราชเนาะค่ะ
อยู่นิ่งๆ นี่ดิ
ให้เพิ่นได้เปิดทาง ให้เพิ่นได้ให้โชคกับลูกศิษย์ลูกหาเนาะค่ะ หรือว่าเอฟซีทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ถ้าท่านใดเนาะค่ะ คืนนี้แม่ล่างสิเสี่ยง สิเข้าตัวใดเด้อค่ะ สิเน้นตัวใดตัวเค็งๆ เด้อค่ะ ก็ให้โทรมาหาแม่ล่างเด้อค่ะ ตามเบอร์โทร 092-404-2437 ค่ะ ทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ค่ะ เบอร์เดียวกันค่ะ
ท้ายสุดนี่
ท้ายสุดเดี๋ยวให้ตัวแทนบ่าวที่
ขอบคุณ แม่ล่างนะครับ ที่ได้มาเว้าตัวเลข แบ่งปันตัวเลขให้เอฟซีเนาะนะครับมีหยังฝากเอฟซีบ่ครับ
ค่ะ แม่ล่างเนาะค่ะ ขอเนาะค่ะ ถ้าโชคลาภลอยของพ่อปู่มุจลินเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นเข้าเนาะค่ะ หรือว่าเนาะค่ะ ของหลวงพ่อปู่อุดมเฮาเนาะค่ะ เพิ่นก็เว้าเนาะค่ะว่า ภายในของหลวงพ่อปู่อุดมเนาะค่ะ หรือว่าพ่อปู่มุจลินนคราชเนาะค่ะ ถ้าเข้าเพิ่นจะเอาศาลของเพิ่นเนาะค่ะ ถ้าได้โชคลาภลอยแล้วก็ให้มาร่วมบุญนำกันค่ะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ค่ะ
ครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับแม่ล่างสวัสดีครับ
ขอบคุณ สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับแม่ล่าง ขอบคุณหลายๆ ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม